สวัสดีครับ วันนี้ กลับมากับครัวพ่มพำอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน ผมก็คิดถึงการ ถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เสียงที่บ้านดังมากนะครับผม เพราะว่าแถวบ้านมีการซ่อมแซมอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แต่มันเป็นเสียงสว่างนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาทำ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูกัน ผมจะทำขนมปัง แล้วก็เอารูปอีโมจิอะครับ มาผสม กัน มันจะได้หน้าตาประมาณนี้ อ่าฮะ นั่นแหละครับ เราจะไปทำมันกัน แต่เดี๋ยวเราขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน ผมเพิ่งเดินมาหลังบ้านแล้วก็ นึกสนุกถ่ายคลิปเองเฉยเลยนะฮะ โอเค ไป ก็วัสดุก็มีดังนี้นะครับ ขนมปัง 2 แผ่น นมข้นหวานนะครับผม แล้วก็มีช้อนเอาไว้ตัก อันนี้ ใส่ด้วยกัน และเกรียบ แล้วก็นี่ฮะ ถ้วย สองอันนี้จะมาวาดเป็นรูปหน้าอีโมจินะครับผม มาเดี๋ยวเรา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับนำขนมปังมาวางหนึ่งแผ่นนะนี่คือเขียงนั่นเองนะครับผมเขียงไม้นะครับ เราก็ แผ่นนี้นะครับเราจะยังไม่วาดแผ่นนี้ เราจะราดนมก่อน นี่ หอมมากครับท่านผู้ชม มานี่ จัดไปเลยทาให้ทั่วนะครับ ตอนนี้ก็ความรู้สึกก็หนาวอยู่นิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่าเชียงใหม่อากาศ หนาวเย็นมากนะครับตอนในช่วงเช้า พอกลางวันเนี่ยไม่ค่อยร้อน เท่าไหร่นะครับ นะคิดว่าคลิปนี้ลงกี่โมงดี ไม่รู้นะ นี่พอเราทาแล้ว เก็บไว้นะ แผ่นนี้นะ เรา นำออกจาก กล้องไปก่อนนะครับผม ส่วนแผ่นที่สองนะครับ อันดับแรก ถ้วยนะ กะตรงกลาง ให้กลางที่สุดเราที่จะกลางได้ จากนั้นนะกด แรงๆเลยนะครับ เรียบร้อยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ตะเกียบไม่มาเนี้ย วาดพวกนี้เลย มา เดี๋ยวเรามาวาดกันใกล้ๆนะครับ โอ้โอ้ สว่างไปไหม มันดูสว่างมากเลยนะ ขอรีบแป๊บนึง เริ่มวาดกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้วาดเสร็จแล้วนะ นี่เป็นหน้ายิ้มแบบนี้นะครับ เราทิ้งไปก่อน จากนั้นนะนำแผ่นที่เราทาเนยทา นมข้นหวานไว้ มาประกบกับแผ่นที่เรา วาดไว้ ตอนนี้มันก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง กินกันเลยดีกว่า นี่นะ โง่จะอร่อยแค่ไหน อร่อยมาก จริงๆนะลองทำกันที่บ้านดู สามารถวาดเป็นหน้านู่นหน้านี่ได้เลย โอเค ไปแล้ว บาสเซกมีพลังเวทมนต์